จะได้อะไรจาก wave G คลิปนี้ เราจะมาดูกันนะครับว่าความเกรียนมีจริงนะฮะ ไม่มีอะไรทำครับ อยู่ดีก็เลยอยากถ่ายคลิปขึ้นมานะ wave G สาม wave จะได้อะไรกันบ้างนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย wave G กับบ้านแบบผมนะ ประมาณนี้นะฮีโร่ประมาณนี้ฮีโร่ยังไม่ฟื้น โอเค ไปกันเลยครับกับ wave G wave แรก เราจะใช้เวลากันเท่าไหร่ เรามาเริ่มดูครับ เราโดนตียังไงครับ ตุบตับ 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 นะครับ โอ้ ไปอย่างไวเลยครับ นะฮะ โอ้โห มาอย่างไวเลยครับ โดนทุบไหม จะโดนไหม จะโดนไหม โดนไหม โดนไหม เอ้า หายไปหมดแล้วครับ ยังไม่ทันทำอะไรก็หายแล้วครับ wave G wave แรก แต่ อี พี มาแล้วครับ เว็บดูหนังเลย ส่งไปให้ตั้งหลายอันแล้ว เว็บดูหนัง เดี๋ยวโพสให้ในเว็บแล้วกัน เดี๋ยวตอนนี้อัดคลิปก่อนแค่อิ่มยัง แค่อิ่มยัง อ้าว เฮ้ย ลืมดู แม่งหายไปไหนวะ โอเค ปึ๊บ นะฮะ สังเกตการไหลลิ้นของกระสุนนะครับ จะไหลอย่างว่องไว สังเกตที่จุดนัดพบนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าฮีโร่ของคู่ต่อสู้มาจุดนัดพบ จะเจอกระสุนไหลลิ้นอย่างว่องไว สังเกตง่ายๆครับ ไม่มีอะไรมากมาย การวางป้อมห้าป้อมนะครับ ทำมุมกัน ถ้ามีสี่ป้อมก็ตัดป้อมนี้ออกไปนะฮะ ก็จะวางแนวเดียวกัน ลดถ้าชั้นน้อยกว่าก็จะลดกำแพงชั้น ชั้นในออกไป ถ้ากำแพงไม่พอก็ลดชั้นในออกไปได้ครับ แล้วก็ตรงที่เคยเป็นป้อมตรงนี้ครับ เอา เอาบอตังหรือเอาอะไรมามาวางแทนก็ได้นะฮะ ตัดซ้ายขวาที่ออกไปก็เอาบอตังมาวางบนนี้ก็ได้ครับ นะฮะ จะช่วย save ตังได้ระดับหนึ่งนะฮะ นะฮะ wave G สังเกตดีๆว่านะ มันจะพอถึงจุดนัดพบเนี่ยครับ มันจะหาอย่างว่องไวเลยครับ เนี่ยครับ มันจะประมาณเนี้ยฮะ สังเกตดูว่าพาลาดินมันจะเดินไม่ค่อยเป็นฮะ มันเดินมาแล้วมันหายตัวได้ มันโกงครับ นะ พาลาดินมันโกง เดินมาแล้วหายไปเลย เข้าประตูมิติ แล้วไปเดินโผล่มาจากข้างบนอีกทีเห็นไหมฮะ สังเกตว่านินจาจะเดินไม่ถึงฐานผมนะฮะ ฟักทอง skill ออกปากปากปากฟักทองออกแล้วครับนะ skill ออกแล้วก็ซอยครับทอซอยทีๆเลยครับทุบทุบตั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 บนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ นะฮะคลิปแรกจบแล้วนะครับ จบไปแล้วรอบแรกนะฮะ นะครับเอาต่อเลยนะครับ รอบนี้ได้ อี พี ประมาณแสนกว่านะครับนะ เราไปต่อกันเลยรอบที่สองครับวางระเบิดนิดนึง นะฮะ เสียงที่ได้ยินเป็นเสียงเครื่องตอบรับนะครับ นะฮะ เครื่องตอบรับขนาด หนึ่งปี หนึ่งเดือน กับอีก สิบกว่าวันนะฮะ ใช้รุ่นนี้ใช้ถ่าน โดยการยัดขนมใส่ปากนะฮะ พูดได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีเบื่อนะฮะ นะฮะถ้ามันไม่ยอมนอนเราก็ยังนอนไม่ได้นะครับไปครับเราจะไปเว็บ G ที่สองไปครับ เว็บ G ที่สองเริ่มเลยครับวิ่งเลยครับ ทำเวลาหน่อยครับเราจะมาดูกันว่าสามคลิปเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ นะฮะ สังเกตดูนะครับเว็บนี้จะไม่เหลือทหารแล้วใช่ป่ะครับไม่เหลือแล้วโอเค นักทุบวิ่งเข้ามาแล้วครับปุ๊บปับปุ๊บปับปุ๊บปับ แต่มันก็ก็เดี๋ยวจะมีหน่วยส่งแขกครับจะส่งภายในว่องไวครับ แป๊บเดียวส่งกลับบ้านหมดครับไม่ต้องกลัวครับ นะฮะสังเกตว่าจะเดินไม่ถึงป้อมนะฮะ จะหายกันหมด นะฮะเราก็ดูกันเรื่อยๆ เดี๋ยวโพสคลิปเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวโพสอันนี้ให้เจ๊ก่อนโพสเว็บหนังโป๊ไอ้หนังธรรมดาให้เจ๊ก่อน ฟึบ นะฮะมันก็จะเข้ามาสังเกตดูดีๆ มาสังเกตดูครับคลิปจะร้องจ้าจ้าจ้าเห็นไหมฮะร้องร้องร้องใหญ่เลยคลิป นะฮะหมดเวลาหนึ่งเว็บ นะฮะ ตรงจุดนี้ครับมันชอบทุบมากเลยไม่รู้เป็นไรแต่ไม่เป็นไรครับมันทุบก็ทุบครับ ให้มันเดินเข้ามาหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกครับ นะฮะ อ้าวไอ้เหี้ยกดผิด แต่ไม่เป็นไรครับ ทำไมที่รองเมาส์กูมันแปลกๆวะ ที่รองเมาส์ด้วย นะฮะ เว็บ จี สาม แล้ว เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ดูดูไม่ทัน <coughs> จี สี่ มาเนี่ยครับ มาอย่างเงี้ยแล้วก็หายอย่างเงี้ยครับ ให้ดูครับ นะ เข้ามา เข้ามาจะเป็นอะไรฮีโร่เป็นลมครับ นะฮะ เนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย สังเกตดูตรงนี้ครับ มันจะหายครับ สังเกตดูนะครับ ว่ายมมันจะเก็บหมดนะฮะ มันเป็น เป็นพยมยมเก็บหมด เว็บสุดท้ายแล้วอ่านในเว็บสุดท้ายครับ ขอโพสคลิปหน่อยก็ไม่ได้ นะฮะ สังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็ไม่มีใครตายแล้วก็ป้อมก็ไม่หักก็เป็นประมาณนี้ครับ นะก็ได้ประมาณนี้ก็เล่นเล่นเวฟสามต่อเลยนะครับ จะอัดคลิปเที่ยงคืนเดี๋ยวก็รับของกันนะครับ อย่าลืมนะครับไปรับของกัน เป็นเสียงลิงใส่ถ่านครับ ใช้ใช้ถ่านเบอร์คนนมแปดออนนะครับยัดใส่ปาก รับรอง เสียงจะเงียบลงครับ ชื่อเสียง คำรามใหญ่ครับ โอเคครับ เราไปรับเวฟสามกันต่อ นะฮะ เวฟสาม ไปครับไปเลยไง ทำเวลารวดเร็วครับ โอเคครับนะฮะเราก็โพสเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาดูกันต่อนะ ถามว่าทำไมผมถึงยัดป้อมลองสังเกตฮีโร่ผมนะฮะสังเกตเลเวลฮีโร่ผมนะครับยิงกันหน้าสลอยล้อยิงกันหน้าสลอนร้อยกันทุกตัวเลยนะครับนะเราก็ทำไมยัดนะฮะเราก็ไม่รู้จะทำที่อะไรไม่รู้จะเอา อี พี ไปตัวไปให้ตัวไหนนะครับเราก็พูดตรงๆนะฮะ แบบเป็นคนไม่สร้างภาพอะครับ นะฮะ ไม่เชื่อถามไอ้ตัวหลังผมได้ตัวหลังผมแจ๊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 เนี่ยครับผม นะฮะเสียงดังฟังชัดครับ สังเกตสังเกตป้อมนะครับพอมันถึงระยะเนี่ยจะยิงเห็นไหมฮะ เห็นไหมมันจะคุมโซนเห็นไหมปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะ ซักผมซักก็จะเดินเมื่อยๆหน่อยยังไม่ทันตีก็จะเมื่อยไปแล้วเป็นลม ตัวที่อื่นๆหน่อยก็พาลาดินครับป้อมธนูมีจุดเด่นตรงที่ยิงนกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิงนกร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยิง ทหารราบอยู่ที่ อยู่ที่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็ยิง ตัวธนูด้วยกันอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่าวะ ถ้ามันไม่มันต้องสักตัวครับถ้ามันยิงธนูเจ็ดสิบห้ามันก็ต้องยิงทหารราบ ยิงทหารราบร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้ มันต้องมีแพ้ทางก็จะไม่ต้องใช้ธนู กำลานใหญ่เลยโอ้โห นะฮะอย่าลืมมากดไลค์คลิปผมด้วยนะ อัพให้ดูแล้วอุตส่าห์นะอัพให้ดูแล้ว ตุ้มตาม G Wave สี่ครับตุ้มตามอาจารย์ สายฟ้าลงตุ้มตาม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 เนี่ยฮะสังเกตนะครับเมื่อกี้ยมทูตมันดูดเลือดนะฮะ พอ skill เต็มเนี่ยฟุบยมทูตดูดเลือดปุ๊บ ฟุบปั๊บดูดเลือดปุ๊บฮีโร่ตายเลยเห็นไหมฮะตูอิดตายเห็นไหมฮะ เฮ้ยอย่าตีเอาอะไรตีเนี่ย โหเอาคนโจมตีแม่ ลูกโหดจริงๆ เอามานี่เลยโทรศัพท์ไม่ต้องมาเล่น นี่โทรศัพท์ปามานี่เลยไม่ต้องเล่น นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทอลงทอลงเท่านั้นนะครับ skill จะหายหมดปั๊บปัตภี ป้ามนั่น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 หายครับ สังเกตดีว่าจะหายไปในพริบตา โอเคครับจบไปแล้วสาม wave นะฮะ ก็กำแพงก็โดนเจาะนะครับถามว่าบ้านแตกไหมบ้านก็ไม่แตกนะครับ นะฮะ โอเคนะครับบ้านไม่แตกกำแพงก็ไม่ไม่ถึงกับหัก ก็ก็เป็นรูนะฮะแต่ไม่หักแล้วก็ดูดีวันนี้มีมีอะไรอะไรฟรีให้มั่ง เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเกเรเหรอ โอเควันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไร ก็อย่าลืมไปรับรางวัลนะครับ ก็นะวันนี้ก็ วันประจำยศนะครับนิดหน่อย นะฮะยศเองโอเค ขอบคุณมากครับติดอะไรนะขอบคุณสำหรับการติด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วอยากให้อัดคลิปอะไรก็ก็บอกมันกันมาเองนะครับจะอัดให้โอเคนะครับ อยากได้อะไรก็ก็โพสต์มานะก็แชทมาแล้วกันโอเคสวัสดีครับถ้าใครยังไม่ add ผมเป็นเพื่อนก็ช่วย add ด้วยแล้วกันเพราะผมตอบตอบซิปไม่ได้นะฮะ ขอบคุณครับ